มื้อนี้ก็สิมากินนั่น กินหมากเบน กินหมากเบนเรียกน้ำย่อยก่อนค่ะ จะกินข้าว หมากเบนหมู่อั่นให้มา บ้านบ้านข้อยน่ะเอิ้นหมากเบนแต่ว่า แต่ว่าคนไทยคือว่าอั่น คนภาคกลางเขาสิเอิ้นลูกไหน มักกินหลาย หมู่เอามาให้สิบโล หมู่ขายอั่นผลไม้ เขาเอาหมากกล้วยไปเครือหนึ่งแล้วเขาเอาหมากเบนมาให้สิบโล <laughs> เพราะว่าเพราะว่ายายน้อยมีหมากกล้วย สิกินนั่นสิกินหมากเบนก่อนจั่งสิกินข้าว กินมันสิออกส้มส้มหวานหวานน่ะนะ มื้อนั้นส่งไปเรณู ส่งไปถวายหลวงพี่ ถวายพระครูพระครูเพิ่นมัก พระครูอยู่วัดป่าสุคนธรักษ์น่ะ พระครูหนุ่ม มัก ส่งไปให้เพิ่นประมาณสามโล นี่ก็ขะยำนั่งเฮ็ดงาน แก้ง่วงนอนก็ได้ แล้วมันก็สิเป็นอัน เป็นยา เป็นยาหลายอย่างอยู่ อีกอย่างหนึ่งก็คือมักกินนั่นแหละ หมู่ขายผลไม้ เขาสิรู้เลยปีหนึ่งมันสิมี ปีหนึ่งมันสิออก มันสิออกเทื่อหนึ่ง มันสิ มันสิเป็น หน้าของมันนี่แหละ เดือนเมษา หมู่เขาสิรู้ สิโทรมาโลดดอก ว่าแต่หมากเบน เพราะว่ามันนี่มันสิมาจากทางเหนือ เขาเอิ้นลูกไหนนั่นล่ะ เจ้าข้อยเอิ้นหมากเบน ออกส้มๆหวานๆ กินหมากส้มก่อนจั่งกินข้าว มันจั่งกินข้าวได้หลาย เรียกน้ำย่อย เขาเอิ้นว่าเรียกน้ำย่อย อันนี้ก็ผักกฐิน ผักกฐินอยู่สวนหน้าหมู่บ้าน เต็ม มื้อนี้มันร้อนหลาย บ่อยากเข้า กินแต่น้ำเบิดมื้อ ถ้ามันสุกคักๆมันสิออกดำๆ กินคักเด้ โลหนึ่งนี่กินอยู่ประมาณ สองมื้อก็เบิดเกลี้ยงอับซับคันนี่กินคักๆ เพราะปีหนึ่งมัน ปีหนึ่งมันมีเทื่อหนึ่ง บางคนเขาก็บ่มักเขาว่ามัน มันออกฝาดๆกับมัน แต่มันเป็นบางต้นออกมา แต่ยายหน่อยมักกินหลาย ลางเทื่อหมู่บ่เชื่อเด้หมู่หาว่าซื้อไปขายมันบ่แม่นเด้ อัดใส่ตู้เย็นไว้ แต่ว่าใส่ช่องฟรีซบ่ได้ใส่ช่องฟรีซแล้วสิเป็น มันละลายเป็นน้ำมันเละ บ่คืออย่างอื่น คันเรากินหมากเบนนี่เราบ่ต้องกินยาระบาย มันสิระบายดี มื้อนี้สิกินข้าวกับอันนี้นะ กินข้าวกับป่น สิกิน ผสมด้วยได้ล่ะ สิกินกระเทียมดองให้เบิ่ง แต่ลิตนจากเจ้าของ จะดองกระเทียมไว้สิไปฝากหมู่ฝากฝากพวก มานั่งกินเองบัด เอาไว้โดนก็สิบ่ได้ติเพราะว่าบ่ได้ใส่อั่น สารกันบูดอิหยังสักอย่าง แต่หาใส่ตู้เย็นก็ได้อยู่ดอกห้าหกเดือนพู้นล่ะ ต้มหน่อไม้เมื่อคืน กินกับข้าวอย่างอื่นก็บ่อยู่ท้อง ถ้ามาหมักเบนนี่กินกับอันกะปิกินอันนี้บ่เข้ากันเด้ ต้องพริกเกลือ ใส่น้ำตาลน้อยๆนึง ใส่พริกใส่เกลือ ก็เลยประสานเราห่อนเราก็เลยขึ้น ขึ้นนอนตะเว้น ขึ้นข้างบน ก็เลยบ่มีหมู่มื้อนี้ เลยนั่งเว้าแว่ๆอยู่ผู้เดียว งานก็บ่หลายแล้วล่ะ เฮ็ดเบาะสี่ห้าตัว ล้มสองตัว ก็ดีคือกันนั่นล่ะข้อยเฮ็ดมาเป็นปีเป็นชาติแล้วข้อยเมื่อย เรากำลังได้พักนี่ล่ะ แต่พ่อใหญ่ประสานเราสิอั่นซ่อมแซมบ้านเราบ่พักเราอะ มื้อนี้เราก็ไปซื้ออุปกรณ์เดี๋ยวสิเฮ็ดครัว นี่กินกับป่นก็ได้นะนี่ มันจะออกส้มๆเบิ่งในหัวกระเทียมข้อยมีแต่หัวเป่งๆ กระเทียมพะเยานี่สุดยอดเลยเด้อ กระเทียมไทย กินฮอดแต่อันหมู่พวกและผู้คนมักนะ นางอ๋อน่ะอยากกิน ถ้าแม่นเอื้อยได้ไปเอื้อยก็สิเอาไปให้อยู่เนี่ย แต่ว่ากินแล้วต้องแปรงฟันดีๆเด้อ มันเป็นยานำได้เขาว่าพวกพวกเอ่อไขมันในเลือด ดอง ออกหวานหวานจังหน่อย ปีแรกๆที่ดองไปหาอ้ายแล้วกินอ้ายแล้วว่า ใส่หวานจังหน่อย เรื่องแซ่บ ยังกรอบอยู่เด้อ อืมกินได้เทิงอันนี้มันนี่กินได้เบิด ก็แล้วก็นอนหันหลังใส่กันถึงเจ้าก็ไปให้ประสาน นอนหันหน้าใส่กันบ่ได้ติ ปิดเอา อืม กินข้าวก่อนบัดนี้ มันกินมักสมแล้วมันก็สิกินข้าวได้หลาย กะเพราของแม่ก็มีส่ำนี้ล่ะ แต่ลูกกินแล้ว ลูกกินอย่างอื่น มีแจ่ว แจ่วกินกับหน่อไม้ ป่นก็กินกับหน่อไม้ได้ นี่แจ่วปลาแดก นี่ผักลวก นั่งใส่เขาคักก่อน กินผู้เดียวเนาะมันสบาย มันก็แซ่บดีตัว กินอันนี้ลงไปแล้วมันสิหิวข้าวจ่อย คุณเจ้าเชื่อว่าเวลาเขากินกระเทียมกินฮอดแต่คุณเจ้า คือกินฮอดขวดที่เพิ่นทักมาอยากนะ เพราะว่ากินผู้เดียวมันสิมีความสุขมันบ่แม่นนะมันก็คิดฮอด หมู่พวกคือกัน อันนี้แกงปลา แกงปลาตะเวน ต้มหน่อไม้ ต้มก็บ่ต้มจืดคักเด้ คนมักขม ต้มจืดหลายมันสิบ่ขม กระเทียมดองเนี่ยเขาว่ากินแล้วมันสิอั่น พวกเป็นไขมันในเลือดจั่งซี้ มันบ่แม่นรักษาดอกมันป้องกัน บางคนก็ว่าป้องกันโรค เชื้อไวรัสไวรัสเขาบ่รู้แล้วเขามักกินเขาก็กินไปซื่อ ดองซุปี เพราะว่าอยู่พะเยาน่ะเพิ่น ส่งมาง่ายส่งมาทางขนส่งแล้วก็ไปรับเอาอยู่สายหา เดี๋ยวนี้มันสายสอง ไป ไปหน่อยเดียวก็สายห้า มันง่ายสบาย อยากได้หยังก็ได้ ของเราซื้อมันก็บ่ได้แพง มันเลยคืออั่น ซื้ออยู่พี้ บัดนี้ค่าส่งก็แค่ กระสอบละ แปดสิบบาท เขาเอาเป็นกระสอบ กระสอบละแปดสิบบาท เขาสิมากล่องประมาณนี้ก็กล่องละห้าสิบบาท มื้อนี้มื้อวันวิสา วันพระมื้อเช้าก็ไปใส่บาตร ก็ไปซุมื้ออยู่ดอกว่าอ้อมื้อเช้าก็ ไป บ่ได้ไปวัด ปกติเพิ่นก็สิมีงานอยู่วัดแต่นี่เพิ่นบ่มีงานหยังเพิ่นก็ มาบิณฑบาตเราก็ไปใส่บาตรเอา มันเคยเวลากินข้าวต้องกินน้ำ กินข้าวก็กินน้ำรองลง ส่วนสิอิ่มนี่กินน้ำสามเทื่อ แต่เป็นเด็กน้อยถึงหายอยู่เลย จักเพิ่นหายเฮ็ดหยังดอก กินข้าวกินข้าวหรือกินน้ำกินน้ำแล้วกินข้าวนะเพิ่นหาย เพิ่นให้กินเทื่อเดียวอิ่มแล้วก็ต้องกินน้ำเทื่อเดียว เป็นบ่ได้ จังว่าถึงหายอยู่เลย
แม่อยากกินมาม่า
หึ
อยากกินมาม่า
กินมาม่า
เออ
เดี๋ยวแม่กินข้าวก่อนได้ไหม
กินมาม่าต้มยำมั่ง
เอามาม่าอะไรลูก
มีรสอะไรมั่ง
เลือกไว้เดี๋ยวแม่ทำให้
อืม
มี มีอยู่สามรสเลยนะ มีผัดชาด้วยลูก
ไหน เอาผัดชาผัดชาสองห่อเลย
สองห่อเลยเหรอ
เออ
หมูก็มีนะหมูแดดเดียวก็มีนะ
ไม่เอาเอาเอามาม่า
เดี๋ยวแม่กินข้าวเสร็จก่อนนะ
อืม
ขาดคำไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่อร่อย ป้าของคือมีความสุขเหรอ กินข้าวไปนำ ฟังเสียงแคนไปนำ จังมือก็สิเป่าแคนไปนำกินข้าวไปนำสิว่าผีบ้าว่าสิบ่ แกงปลาใส่ผักกาดผักกาดพ่อใหญ่เอ้ยอั่นปลา ปลาพ่อใหญ่สนดุดพ่อใหญ่ประสานดุดกินหมดละ แตงหน่อยเขาก็เฮ็ดแนวเนี่ยถูกถีบออกจากอันพระเขาเลยนะ จักมือว่าเขาสิเทิงรำเทิงกินเทิงเป่าแคนสามอย่างที่ <laughs> แกงปลาเนี่ย แกงใส่ขิงนะ แกงทางเหนืออาหารทางเหนือเพิ่นเอิ้นแกงล่วงแกงล่วงแกงลวก อยากกินกับข้าวเหนือเขาก็เฮ็ดกับข้าวเหนือให้กิน เฮ็ดได้เบิดแซ่บบ่แซ่บนั่นอีกเรื่องหนึ่ง บ่แม่นผีบ้าดอกคนมักม่วนซื่อ สุดละกำช้ำตรมละทมอุลา อันนี้เพลงพ่อใหญ่กลด้วย พ่อใหญ่สกลพลโกบ้านพ่อเมือง กินไปกินมาก็อิ่มแล้วล่ะ อิ่มก็เศร้าเนาะ มื้ออื่นยังกินใหม่ อย่าลืมเด้อพี่น้อง คันผ่านมาเห็นเว้าแวะๆเสียงแคนลั่นจันลั่นจันก็กดเบิ่งผู้ขาแหน่เด้อ ช่องพ่อใหญ่ประสาน ลุงประสานพาทำพาเที่ยว เดี๋ยวจังเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ